รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ CD นะครับ ตัวนี้สายรูปแล้วก็ต่อ Line in ก็ได้นะฮะตัว Line in Mic Mix นะครับเข้าช่อง Mic Mix นะฮะสามารถต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้ามาอัดในเทปได้นะฮะเดี๋ยวทดสอบให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ เริ่มต้นเครื่องกด power นะฮะ CD รองรับ Audio CD นะครับไม่ได้รองรับ MP3 นะครับอ่านทุกแผ่นนะแผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะครับ อ่านในปกติพอเราใส่แผ่นปุ๊บนะครับเรากด play ไว้ได้เลย เครื่องก็จะอ่านเร็วขึ้นนะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันนะมี Megabase แล้วก็ตั้ง sleep มี sleep นะฮะ ตัวนี้มี Megabase นะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตั้งโปรแกรมนะครับ พวก refresh chip นะครับโปรแกรมนะฮะ อันนี้ตั้ง sleep เครื่องนะฮะตั้งปิดเครื่องนะครับ อันนี้ Megabase นะฮะ พวกนี้จะเป็น play stop แล้วก็อันนี้พวก next track แล้วก็ reverse ไอ้พวกนี้เป็น tuner วิทยุนะฮะ ตัวแรกจะเป็น CD ตัวที่ 2 เป็นวิทยุนะตัวที่ 3 จะเป็นเทปนะครับ ลอง next track ดูนะฮะ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปแล้วก็อัดจากโทรศัพท์ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทปได้เลยนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ มีช่องใส่ถ่านด้านล่างนะครับถ่าน 6 ก้อนไม่ได้รองให้นะฮะตัวนี้นะครับ เป็นถ่านเบอร์ C เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะ อันนี้ช่อง mic mix ที่ต่อโทรศัพท์เข้านะผ่านช่อง mic mix นี้นะฮะ ผ่านสาย AUX 3.5 นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ มีสายไฟแถมให้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังนะฮะ อันนี้เป็นเทปนะวิทยุนะครับ ก็ซ้ายก็ขวาได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ฮะที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ เสียงชัดเจนนะฮะ เสียงชัดเจนมากนะฮะก็ซ้ายก็ขวาได้ปกตินะครับ นะฮะหมุนได้ปกติเลยนะครับ ต่อไปเป็นวิทยุนะกดตรงกลางนะครับ
โปยเซียนกลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพรพิมเสน
วิทยุเป็น auto detect คลื่นนะฮะ
น้ำตราโปยเซียน
เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองอัตโนมัติเลยนะ
อาการคัดจมูกแห้งจมูก
เนี่ยมาแรงมากๆครับแต่ต้องขอ
ครับ นะครับ
รอปีหนึ่งเต็มๆ
เดี๋ยวทดสอบ
พาแฟนพิชิตดอย
อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด play บวก record ได้เลยนะครับ
ก็คุ้มสุดๆ คุ้มค่าทุกการรอกับโปร
นะฮะ
save ดีที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิ save รถด้วยอะไหล่แท้ผ้าเบรก จานเบรกโช้คอัพลด 10% save เงินผ่อน0%
จะสอบฟังที่อัดจากวิทยุ วิทยุถึงคลื่น108รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะฮะหูหิ้วสภาพดีนะครับ เครื่องนี้มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลาสิครับมือสองโอดาม่านะฮะ
คุ้มค่าทุกการรอกับโปร save ดีที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิ save รถด้วยอะไหล่แท้ผ้าเบรก
นี่ฮะอันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
จานเบรกโช้คอัพลด 10% save เงิน
รอยด่างๆ ตรงนี้มันไม่ได้ มันเป็นรอยด่างเฉยๆนะ ไม่ได้ลอกนะครับ ไม่ได้สีโดนนะ เป็นสีแบบ ด่างเฉยๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นระบบ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ จะต่อผ่านช่อง mic mix ด้านหลังนะครับนะลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะผ่านช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อจากวิทยุเครื่องนี้นะครับ เปิดอยู่ในโหมดเทปนะครับ เพราะเราจะอัดลงเทปนะครับ แล้วก็ลด volume ให้เหลือประมาณ1นะฮะ เพราะมันเป็นช่อง Mic Mix นะครับ ต่อ Line in ต่อวิทยุ ต่ออุปกรณ์ภายนอก พวกบลูทูธลำโพงบลูทูธหรือว่า โทรศัพท์นะ เปิด YouTube เข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมเปิดจากเครื่องนี้นะ
มือของลูกอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเกิดจากโรคผิวหนังติดเชื้อที่เกิดจากการเคลื่อนที่
ฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบอัดจากอุปกรณ์ Line in นะครับ
ไปตามผิวหนังของตัวอ่อนของพยาธิหรือแมลงบางชนิด
อยู่ในโหมดเทปนะฮะแล้วก็ลดเสียงประมาณ 1นะ
โดยทั่วไปเกิดจากตัวอ่อนระยะที่
เราไปควบคุมเสียงบนอุปกรณ์ข้างนอกเอานะฮะหรือว่าอุปกรณ์
3 ของพยาธิปากขอชนิดหนึ่งที่มากับฝุ่นดินและทราย
เพิ่มตัวนี้ดังมากมันจะ
อุจจาระของแมวหรือสุนัขปะปนอยู่
เข้าขึ้นมาดังมากเกินไปนะฮะผมกดอยู่ประมาณ1 นะครับ
โดยตัวอ่อนระยะติดต่อจะไชเข้าสู่ผิวหนังและค่อยๆคืบคลานไปตามระวางชั้น
เดี๋ยวผมทดสอบปิดนะฮะ เดี๋ยวผมมาฟังดูที่เทปนะครับ
เกิดจากตัวอ่อน
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้
ของพยาธิปากขอชนิดหนึ่ง
จากอุปกรณ์ภายนอกฮะเสียงดีเลยนะครับ
ที่มากับฝุ่นดินและทรายอุจจาระของแมวหรือสุนัข
เราไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ
空
เสียงดีฮะ ตัวนี้สายพานไม่หย่อนไม่ยานชัดเจนชัดแจ๋วนะฮะ อัดได้กอได้ทุกอย่างนะ เต็มระบบเลยนะครับ
時若者はまた歩き始める。空にまた日が昇る時、若者はまた。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ